สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พามากินมะยงชิดลูกโตๆงามๆอีกแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาจ้ามาจวดนำกันเด้อจ้ามื้อนี้ไปย่างตลาดนัดมาจ้า ไปย่างตลาดนัดเพิ่น ก็เลยเห็นก็เลยซื้อมาโลโลกว่าจ้ะ มาจ้านี่เป็นพวงเลยจ้ะพวงระยิบระยับเลยจ้ะโอ้ยสะอ่อนวะจ้ะ มะยงชิดเนาะจ้ะเนาะเปรี้ยวๆหวานๆอมๆอีกเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวจ้ะโอ้ยลูกใหญ่ๆเป่งๆเลยจ้ะมาจ้ะบ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะมันสิบ่ ได้กินง่าย ใบกะ อือขออนุญาตเด็ดก่อนเด้อจ้ะ <laughs> โอ้สะอ่อนหน่อยนี่เบิ่งดูหน่อยจ้ะ อุ้ยงาม มาจ้ะเว้าหลายบ่ได้กินง่ายเนาะ <laughs> อืมหวาน บ่ต้องจิ้มพริกเกลือก็อยู่ได้เด้อจ้ะก็กินได้ พริกเกลือก็มีหน่อยนึงจ้ะ บ่เฮ็ดหลายเพราะว่า มะยงชิดเพิ่นบ่เปรี้ยวหลายนะก็เลยบ่ต้องจิ้มหลายเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะโอ้ยเนาะ <laughs> มา อืม ทิ่มตาซะเนาะ อืมแซ่บ พริกเกลือนิดนึงจ้ะ เพราะว่าบ่เปรี้ยวไหม อืม อืม แซ่บ อืม ปั่นไว้ไข่จ้ะ เพิ่นสิออกเปรี้ยวนิดๆจ้ะคันเฮากินเปลือกอะก็สิเปรี้ยวแน่ อืม แซ่บบอกเลยว่าแซ่บมาก อืม แซ่บ มีแต่หน่วยงามๆจ้ะ อืม เปรี้ยวนิดเดียวจ้ะ คันปอกเปลือกอะสิบ่เปรี้ยวเลยแหละ อืม แซ่บ ต้องรีบกินนะจ๊ะเดี๋ยวสิเบิดเบิดฤดูเพิ่น อืม อืม แซ่บ อยากให้มากินน้ำกันเด้ มีเสียงเลยด้วยจ้ะ คันบ่มีเสียงกับบ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ แซ่บ ขออภัยในการมีเสียงแล้วจ้ะเนาะ แซ่บ เขาต้องหากิน เพราะว่าเวลาปีหนึ่งเพิ่นสิออกอยู่แค่ครั้งเดียวเนาะจ้ะเนาะก็คือเดือน อ่ากุมภามีนาเมษาก็เบิดแล้วจ้ะ เป็นฤดู อืม แซ่บฉ่ำมากเลย กินเม็ดแห้งแซ่บ อืม แซ่บ อืม เบิ่งเนี่ยจ้ะหน่วยเนี่ย หน่วยใหญ่อีหลีเด้จ้ะ หน่วยใหญ่หน่วยเป่ง หนังสือมาโลประมาณโล ประมาณโลสองประมาณนั้นน่ะ ฉ่ำมาก อืม นั่งล่างหลายน้ำเลยด้วยจ้ะ ล่าง ล่างแช่น้ำ จังมากินแบบนี้ได้ ขออนุญาตวางเม็ดจังสิ กินจนสิอิ่มแล้วจังรู้ว่าเจ้าของวางจังสิเนาะจ้ะเนาะ กินตรงนี้มันสิเปรี้ยว ช่วงบริเวณเนี่ยสิเปรี้ยวเลยจ้ะ เป็นผู้ลางคนเพิ่นกับฝานเปลือก ฝานเปลือกตัดหัว <laughs> แต่นางกินไปเบิดเลยจ้ะเสียดายเนาะ เป็นผู้ลางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้ แต่นางหังกินแบบสิเลย ปอกเปลือก ฝานเอาแต่ เนื้อบางเสียบางคนเนาะแต่ว่านางมักจังซี่ อืม มีเสียงแน่เลยจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้นางสิบอกว่าอันโอ้ยเสียดาย นางไปย่างตลาดนัดมาเนาะจ้ะเนาะนางก็มาเจอมะยงชิดนี่แหละมาเจอมะยงชิดเสร็จแล้ว กะ ย่างไป ได้ไปพ้อหน่อไม้อัน แหนงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะแหนงน้อยน้อยๆน่ะ งามงาม บ่แพงนำ สิว่าแพงก็แพงจักหน่อยอยู่แต่ว่าคนอยากกินเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันหายากแหมหนาเนี่ย แหนงหน่อไม้ แล้วก็ซื้อใบยะนางแล้วก็คุ้นเหล็กมา อย่างละถุง มื้ออื่นสิแกงสู่พี่น้องกินเนาะ อืม อืม เอาละจ้ะ พริกเกลือเบิดแล้ว อิ่มแล้ว เดี๋ยวสิกินข้าวแลงบ่ได้ <laughs> โอ้ยฉ่ำๆหน่วยใหญ่อีหลีเด้จ้ะ สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ งาม <laughs> มาจ้ะ ลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้จ้ะสวัสดีจ้าอีกรอบเด้อจ้ะ น้ำกระโดง